ครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พี่น้องครับ อ่า ขอนำพาท่านนะครับเข้ามาเบิ่งนะครับพี่น้องการ อ่าเช็ครถเกี่ยวก่อนลงเกี่ยวข้าวครับสำหรับปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ว่าเฮาเฮ็ดอันใดเป็นแนวแล้วครับพี่น้องสำหรับรถนะครับ ดี ซี เก้าสิบสาม ครับ ครับพี่น้องครับรถ ดี ซี เก้าสิบสาม คันนี้นะครับออก อ่าพอเปิดตัวสตาร์ทที่แรกครับก็ออกเลยนะครับ ออกรถ ดี ซี เก้าสิบสาม เลยนะครับจัดมาเลยครับในราคา อ่า ร่วมนะครับดอกเบี้ยแล้วนะครับตกไปล้านแปดกว่าครับพี่น้องล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับ ล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับ นะครับก็ สามปีแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็หลังจากที่ อ่าในระยะห่วงของสามปีก็ ก็บำรุงมาตลอดนะครับพี่น้องนะครับก็เช่นว่า สายพานนะครับเขาก็เปลี่ยนมาเรื่อยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับพี่น้องเขาก็ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็รู้สึกว่าซ่อมใหญ่เลยครับพี่น้องนะครับ ก็คือ นี่ครับโซ่ข้อนะครับ นะครับโซ่ข้อ โซ่ข้อได้เปลี่ยนออกเป็นชุดเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ เปลี่ยนออกเป็นชุดเลยครับแล้วก็ หัวจรวดครับ หัวจรวดนะครับพี่น้องหัวจรวดเปลี่ยนเบิดสุตัวครับ อ่ายังคงเหลือตัวหนึ่งครับบ่ทันได้เปลี่ยนนะพี่น้องนะครับ เออสองตัวครับสองตัวบ่ทันได้เปลี่ยนเพราะว่าสภาพยังดีครับเพราะว่าเปลี่ยนใส่ใหม่ช่วงปีที่ผ่านมานี่เองครับ นะครับ โซ่นี่นะครับโซ่เป็นเก้าสามนี่เป็นโซ่ใหญ่แล้วนะพี่น้องนะครับ โซ่เบอร์ใหญ่เติบแล้วนะครับแต่ว่า เบอร์ลบเบิดครับบ่ให้จักเบอร์เลย ให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ เอฟ ซี รถเกี่ยวก็สิฮู้อยู่ว่า ของเก้าสามมันเบอร์ใดนะครับ ผมก็ อ่ารีวิวนี่บ่ได้เอา เบอร์โซ่มาให้เบิ่งครับเบอร์ เบอร์ของโซ่ข้อนะพี่น้องซื้อมาเป็นชุดเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งโอ้หนัก นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับว่ามันเบอร์ใดนะครับ นี่ครับคูโบต้านะครับ Made in Thailand พี่น้อง นะครับโซ่โซ่ชุดนี้เป็นเบิดชุดเลยนะครับพี่น้องในราคา เก้าพันหกร้อย นะครับ นี่ครับ สี่สิบเอ็ด เอ สองสามศูนย์แปด ครับพี่น้อง นี่ครับเบอร์นะครับ เป็นเบอร์หรือโบแมนกับโบรูเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าก็เขียนไว้จังซั่นนะครับ ก็หลังจากที่ใส่รถเกี่ยวครับพี่น้องมา สองสาม ปีนะครับ อ่ารู้สึกว่าตัวเก้าสามนี่ตอบโจทย์พี่น้องนะครับ เครื่องแห้ง อ่าช่วงล่าง ก็ บ่หนักเกินไปนะครับเวลาบรรจุเข้าแล้วก็บ่หนักเกินไป พอดีครับพี่น้องตันหนึ่งครับ ที่จริงมันตันสี่สิบห้าครับแต่ว่า อ่าใส่ห้องเราต้องเทไปเบิ่งแล้วตันเต็มครับพี่น้อง นะครับ อ่าซุมื้อนี้ก็ บ่ทันได้เปลี่ยนนะครับลูกยางออเกอร์นะครับตัวบูทขาวๆนี่ก็บ่ทันได้เปลี่ยน ก็ยังใส่ได้อยู่พี่น้องยังเต็มอยู่นะครับแต่ว่าใส่จาระบีดูๆครับ ให้พี่น้องโซ่ข้อครับ เห็นนะครับ ข้างในนะครับพี่น้องโซ่ข้อนะครับเปลี่ยนแล้วปีนี้นะครับ เก้าพันหกครับพี่น้องหัวจรวด สิบโต อ่าพันเก้าครับ ออกศูนย์ครับพี่น้องสิบตัวหนึ่งพันเก้าร้อยครับ เล่าใบมีดเล่าใบมีดกับเปลี่ยนปีที่ผ่านมานะพี่น้อง สามพันห้าครับเล่าใบมีด นะครับ อะไรรถเกี่ยวนี่แพงครับพี่น้องบ่บ่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถถือว่าเป็นรถ อ่าบอบบางกับว่าอะไรนะพี่น้องแต่ว่าเครื่องจักรดีนะครับเครื่องยนต์ดีอยู่ ถือว่าเป็นรถบอบบางย้อนหยัง ย้อนชิ้นส่วนที่เฮ็ดเกี่ยวกับรถเกี่ยวนี่สิเป็นบางๆครับพี่น้องแต่ว่าเหล็กเขาดีอยู่นะครับ เหล็กเขาดีอยู่นะครับเป็นบางๆก็จริงแต่ว่าเหล็กดีนะครับ ปีนี้นะครับแท็กนะครับก็คงสิ สิกุมปีอยู่พี่น้องนะครับแท็กเนี่ยบ่ได้เหยียบอีหยังนะครับพี่น้องแต่ว่านี่ครับที่มันเป็นรอยร้าวเนี่ยนะพี่น้องเบิ่งครับนี่จังซี่คือมันเบิดอายุการใช้งานนะครับพี่น้อง อ่าก็บ่แม่นว่าถึงกับเบิดอายุการใช้งานหรอกแต่ว่าอายุการใช้งานของเขาเนี่ยเริ่มสิเบิดนะครับก็เริ่มแตกโดยอัตโนมัติบ่ได้เหยียบหยังครับพี่น้อง แตกโดยธรรมชาติของอายุการใช้งานของอ่าล้อแท็กนะครับแพงนะครับพี่น้องล้อแท็กนี่ เส้นละ หมู่บ้านนี่เขาเปลี่ยนร้อยห้า สามหมื่นแปดครับซื้อนอกศูนย์แต่ว่าในศูนย์เนี่ยอาจสิแพงกว่านั้นอีก นะครับ อ่าอันนี้คือ รถนะครับ ภาพรวมๆแล้วนะพี่น้อง นะครับขันแม่น พี่น้องเป็นไปได้จัดตู้แอร์นะครับก็สิบ่ได้มีไงมีไข่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือกับตู้แอร์มันก็แพงกันไปอีกเก้าหมื่นนะพี่น้อง ก็เลย เอาตัวธรรมดามาครับพี่น้องครับตัวธรรมดาเราติดพัดลมเอา เป่าฝุ่นออกจากตาเราครับจากตาจากดังเรา นะครับอันนี้มันอยู่กับอุปกรณ์เสริมอยู่กับพี่น้องสิแต่งนะครับ นะครับ อ่ารู้สึกว่าใส่ดีพี่น้องเครื่องมันแห้งครับ ตัวเดินก็แห้งครับพี่น้องตัวเดินนะครับ นะครับ อ่าคนถามว่า อ่าเรารถเครื่องใหญ่นะครับเครื่องใหญ่ ตัวเดินใหญ่ๆ แต่ว่าปากนะครับ ก็มี เอฟ ซี เว้าหลายอยู่นะครับพี่น้อง อ่ามีปากมันน้อยนะครับถือว่าปากมันน้อยกว่าพวกร้อยห้าจังซี่นะครับ อ่ามันเปลืองน้ำมันบ่นะครับพี่น้องอันนี้คือ เปลืองอยู่ครับ อ่าเรื่องน้ำมันนี่เปลืองอยู่แต่ว่าสำหรับพี่น้องเฮานะครับ คันขับเป็นนะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าขับเป็นแล้วนี่นะครับ สิบ่เปลืองน้ำมันครับมันสิเกี่ยวดีเลยพี่น้อง นะครับ คันขับเป็นขับคล่องแล้วมันสิเกี่ยวดีครับมันสิมีความแห้งความมาตรฐานของมันสูงครับ เพราะมันเป็นรถตัวเครื่องใหญ่ตัวเดินใหญ่นะครับ คันเฮาเกี่ยวดีเกี่ยวเป็นแล้วนี่มันสิเกี่ยวดีเลยพี่น้อง เกี่ยวคล่องเลยนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์พี่น้อง นะครับ เก้าสามนี่ตอบโจทย์เลย บ่ค่อยเปลืองในการซ่อม นะครับคันบ่ถึงระยะเวลาอีหลีคือบ่บ่ได้เปลี่ยนอะไรนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าพวกสายพานก็ต้องธรรมดาแล้วพี่น้องพวกสายพานนี่เราต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้วนะครับสายพานต่างๆสายพานอ่าตัวเดิน สายพานตัวเดินเส้นละ หนึ่งพันหกร้อย นะครับมันมีคู่นึงก็ สามพันสองร้อย พี่น้อง แล้วก็สายพานตัวดึงตู้นวดนะครับดึงตู้นวดเข้าเนี่ยก็ เส้นละ หนึ่งพันสามร้อย ครับมีคู่นึงคือกัน สองพันหกร้อย นะพี่น้องเนาะนะครับซุมนี้ก็ต้องได้เปลี่ยนเป็นนิดอยู่แล้วนะครับ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งภาพรวมการใช้รถมา สองสาม ปีตัวไหนตอบโจทย์ ตัวเก้าสามตอบโจทย์ครับพี่น้องคล่องตัวดีนะครับ นะฉะนั้นเดี๋ยวมาประกอบกับพี่น้องนะครับที่ มีรถเกี่ยวสิใส่รถเกี่ยว พี่น้องก็ต้องมีประสบการณ์จักหน่อยนะครับเด้อบ่แม่นว่าบ่มีประสบการณ์มาซื้อรถเกี่ยวนะครับมันมันมันยากครับ ต้องมีประสบการณ์จักหน่อยเพราะว่าหนึ่ง ต้องขับเป็นสองรู้จักจุดที่มันทำงานนะครับ ขับเคลื่อนระบบขับเคลื่อนของเขามีอันใดเนี่ยที่ สิต้องดูแลระวังเบื้องต้นก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง พวกเป่ากรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพวก จังซี่ต้องได้เฮ็ดอยู่แล้วล่ะครับ บำรุงรักษาเอาครับพี่น้อง ตัวนี้โอเคครับ ดี ซี เก้าสาม นี่ถือว่าใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ที่เพิ่นใช้ตัวใหญ่ขึ้นไปก็เพิ่นก็ว่าใช้ดีนะครับตัวหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยแปดเพิ่นก็ว่าใช้ดี นะครับแต่ว่ารถตัวเจ็ดสิบนี่ขายดีนะครับย้อนว่าราคาเพิ่นก็บ่ได้ทอหมู่ปานใดนะครับราคาจับต้องได้นะครับตัวเจ็ดสิบนี่ เลยขายดีครับพี่น้องตัวนั้นนะครับ ก็ถือว่า ดีทุกตัวพี่น้องอยู่กับผู้ใช้ครับ อยู่กับหน้างานเฮาพร้อมนะครับ อันนี้นะครับพี่น้องนี่คือที่เปลี่ยนออกครับ แต่ว่าเล่าบันไดเล่าหยังก็ใส่ได้พี่น้องน้ำมันเขาก็บ่ถอดออกใส่ได้คือกันครับ เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเฮามา ดู ว่าการจะประกอบการตัดสินใจที่พี่น้องจะซื้อรถ พี่น้องเลือกตัวใดครับแต่ว่าสำหรับตัวนี้ ใส่แล้วตอบโจทย์ครับพี่น้อง ครับก็ขอขอบคุณขอสวัสดีครับ